สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่มาฟังคำสอนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องมีหัวใจเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดที่ตรัสในหนังสือสดุดีบทที่ สี่สิบ ข้อ แปด บอกว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยินดีทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ และพระบัญญัติของพระองค์ ก็อยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ ผมเชื่อว่าวันนี้พระเจ้าจะทรงตรัสเข้าไปในจิตใจของพี่น้อง และพี่น้องจะเข้าใจความลี้ลับของสวรรค์นะครับ ขอพระเจ้าตรัสกับพี่น้องผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้อยากจะสอนข้อแนะนำในการรับใช้อีกประการหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้พี่น้องสามารถรับใช้กันเป็นทีมในงานรับใช้ได้นะครับ อยากจะอ่านจากหนังสือฟิลิปปีบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้าผมชอบที่อาจารย์เปาโลเขียนมากเลย อาจารย์เปาโลนี่ยอดเยี่ยมจริงๆโดยการทรงนำของพระวิญญาณ เหตุฉะนั้น ถ้าชีวิต ในพระคริสต์อำนวยการเร้าใจประการใด ถ้ามีการหนุนใจประการใดในความรัก ถ้ามีส่วนประการใดกับพระวิญญาณ ถ้าพี่น้องอ่านตอนนี้ผ่านๆเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่าพระวิญญาณมีผลมากมีส่วนมากในชีวิตในการรับใช้ พระองค์สำคัญมากในการรับใช้ของเรา ถ้ามีการรักใคร่เอ็นดูและเห็นอกเห็นใจประการใด ก็ขอให้ท่านทำให้ความยินดีของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยม ด้วยการมีความคิดอย่างเดียวกัน มีความรักอย่างเดียวกัน มีใจรู้สึกและคิดพร้อมเพรียงกัน อย่าทำสิ่งใดในทางชิงดีกันหรือถือดี แต่จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นอื่นด้วย ท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสภาพของพระเจ้า แต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือคือพระเยซูถ่อมใจมากๆเลย The most humble person in the whole human history ผู้ที่ถ่อมใจมากที่สุด ในมนุษยชาติที่อยู่ในโลกนี้คือองค์พระเยซูคริสต์ เป็นถึงพระเจ้าลดตัวลงมาเป็นมนุษย์ตาดำๆนะครับ และเมื่อได้ทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ทรงถ่อมในทุกคนพูดสิครับถ่อม พระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่กางเขน เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ยกพระองค์ขึ้นอย่างสูง และได้ประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงให้แก่พระองค์ เพื่อเพราะพระนามนั้นทุกเข่าในสวรรค์ ที่แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกลงกราบพระเยซู และเพื่อทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า อันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระบิดาเจ้า พวกที่รักของข้าพเจ้า เมื่อท่านเชื่อฟังทุกเวลาฉันใด ท่านทั้งหลายจงอุตส่าห์ประพฤติ เพื่อ ให้ได้ความรอด ด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่นฉันนั้น มิใช่เฉพาะเมื่อข้าพเจ้าอยู่กับท่านเท่านั้น แต่จงยิ่งประพฤติให้มากขึ้น ในเมื่อข้าพเจ้าไม่อยู่ด้วย เพราะว่าพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงกระทำกิจภายในท่าน ให้ท่านมีใจปรารถนาทั้งให้ประพฤติตามชอบพระทัยของพระองค์ จงกระทำสิ่งสารพัดโดยปราศจากการบ่น และการทุ่มเถียงกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่ถูกติเตียน และไม่มีความผิด เป็นบุตรที่ปราศจากตำหนิของพระเจ้าในท่ามกลางพงพันธุ์ที่คดโกงและวิปลาส ท่านปรากฏในหมู่พวกเขาดุจดวง สว่างต่างๆในโลก ผมอยากจะหนุนใจทีมรับใช้นะครับ ว่าสำคัญมากเลย ที่เราจะต้องมีเขาเรียกว่าทีม mentality คือรับใช้กันเป็นทีม อย่าทำงานอยู่คงเดียว ผมเคยไปเยี่ยมบางโบสถ์ในโลกนี้ขอไม่เอ่ยชื่อโบสถ์ แล้วผมก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมโบสถ์ไม่โต ทำไมสมาชิก ยุบหนอพองหนอเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก และดูหน้าสมาชิกแต่ละคนไม่มีความสุข กัดฟันอยู่ บางคนอยู่ก็เพราะว่ามีไฟอยู่ในโบสถ์ บางคนอยู่ก็เพราะว่าเกรงใจหมอวรุณ อยากจะเป็นลูกแกะผมก็เลยไม่กล้าออกจากโบสถ์นั้น แต่ว่าอยู่ในโบสถ์ไม่มีความสุขเลย แล้วผมก็พบรากปัญหาอันหนึ่งของคริสตจักรเหล่านั้นที่พระเจ้าสำแดง ก็คือสบทำงานอยู่คนเดียว ทำทุกอย่าง ไม่เคยปรึกษาใคร ไม่เคยสร้างทีมงานขึ้นมา ไม่เคยหาของประทานและรวมเข้ามาที่จะให้คนใช้ของประทานเป็นทีม แต่ว่าเขาทำ อยู่คนเดียว พี่น้องครับ เราจำเป็นมากต้องสร้างทีมในโบสถ์ของเรา สบมีหน้าที่เป็นเหมือนกับโค้ชเป็นผู้คอยเทรนคนฝึกคน มองคนกลุ่มนั้นเก่งเรื่องบริหารให้เขามีทีมบริหาร ทีมนั้น เก่งเรื่องดนตรี ให้เขาทำงานด้านเกี่ยวกับดนตรี ทีมนั้นเก่งเรื่องเกี่ยวกับอภิบาลก็ให้เขาดูแลเรื่องการอภิบาลอย่างนี้เป็นต้นเราต้องมีทีมต่างๆ แต่สำคัญมากเมื่อกี้พระคัมภีร์บอกว่า ขอ ท่านทำให้ความยินดีของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมโดยการมีความคิดอย่างเดียวกันมีความรักอย่างเดียวกันมีใจรู้สึกและคิดพร้อมเพียงกัน เมื่อคำว่าเมื่อตั้งทีมขึ้นมา สำคัญมากเลยต้องสร้างบรรยากาศของความสามัคคีในแต่ละทีม ในแต่ละทีมเนี่ยต้องคิดแบบเดียวกัน มีนิมิตเดียวกันนิมิตของคริสตจักรที่ผมอยู่คือเราจะสร้างคริสตจักรที่มีสง่าราศีปราศจากตำหนิ เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ ในเมืองนี้ และทั่วโลกนั่นคือนิมิตของ New Hope และพวกเราทุกคนก็ตั้งใจจะ สร้างคริสตจักรที่มีสง่าราศี เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์และไม่มีข้อตำหนิไม่มีด่างพร้อยใดๆ และเราก็มีส่วนในการสร้างคริสตจักรในเมืองต่างๆ ทั่วโลกช่วยที่เยอรมันที่สวิสไปช่วยที่เวอร์จิเนียที่มินนิโซตาลอสแองเจลิสนะครับ เราอยากที่จะไปเปิดคริสตจักรในที่ต่างๆ ทุกคนมีนิมิตเดียวกันหมดคิดเหมือนกัน มีคนเข้าใจผมผิดว่า คุณหมอวรุณบังคับให้พี่น้องฟังแต่คำสอนของผม และฟังคำสอนคนอื่นไม่ได้ ความคิดนี้ผิดผมไม่เคยบังคับใครให้ฟังคำสอนผมคนเดียว แต่ แต่ ผมมีคำสอนอยู่ประมาณพันกว่าอัน ผมแนะนำว่า ถ้าท่านจะทำงานร่วมกับผม priority คือสูงสุด ไม่รู้ภาษาไทยว่าอะไร priority ความสำคัญก่อนหลัง ความสำคัญสูงสุดท่านต้องฟังของผมก่อน และถ้าท่านมีเวลาเหลือ ท่านถึงไปฟังคนอื่น เพราะว่ามิฉะนั้น คอยดูนะครับเราจะมองหน้ากันไม่ติดวันหนึ่ง เพราะท่านฟังคำสอนคนอื่นเยอะเขาคิดไม่เหมือนผม คำสอนแต่ละคนจะมีจุดเล็กๆน้อยๆที่ไม่เหมือนกัน จริงๆไม่เหมือนกันหรอกครับแล้วก็นิมิตไม่เหมือนกัน ผมเนี่ยเป็นสบ ผมทำคริสตจักร ครูบางคนไม่เคยดูแลใคร ไม่เคยทำคริสตจักรเลย เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เข้าใจเรื่องการทำคริสตจักรเลยท่านไปฟังคำสอนเขานะครับ เขาจะไม่เข้าใจบทบริบทในคริสตจักรเลยอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าครูบางคนอาจจะไม่ได้สอนเรื่องการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เขาจะเน้นแต่ฤทธิเดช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  อย่างเงี้ยแล้วพอท่านมาเจอผมอาหมอนี่แหมเจ้ามาบอกให้ฉันกลับใจฉันไม่ต้องกลับใจหรอกฉันต้องการฤทธิเดชมันพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วเพราะไม่ได้ฟังคำสอนของเรา ก็เลยทำให้มองหน้ากันไม่ติดในที่สุดผมจะบอกให้เราก็ต้องแยกกัน เพราะเราคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าไม่ได้คิดอย่างเดียวกันพระคัมภีร์บอกว่าด้วยการมีความคิดอย่างเดียวกันมีความรักอย่างเดียวกันมีใจรู้สึกและคิดพร้อมเพรียงกัน ดังนั้น priority ก็คือสิ่งแรกถ้าท่านจะทำงานในคริสตจักรที่ผมอยู่หรือเป็นผู้นำท่านต้องฟังคำสอนที่ผมผลิตก่อน แล้วผมก็ผลิตเยอะมาก จนอาจารย์ดาบอกฟังไม่ทัน ใครฟังคำสอนของผมจบหมดทุกเรื่องนะยกมือขึ้น ผมรู้มีอยู่คนหนึ่งคุณเอฟังจบไปแล้ว นี่รอบสองแล้วใช่ไหมครับ นะครับ คนอื่นยังไม่ได้ฟังอยู่เนี่ยฟังไม่ครบ เยอะมาก นะครับ นึกดูอาทิตย์ที่แล้วผมผลิตไปห้าอันน่ะ กับอาจารย์เฮลมุตที่มาจากเยอรมันน่ะ เทศไปแล้วห้าอันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ที่ต้องทำออกมาเพื่อว่าต้องการให้คนเข้าใจและคิดไปในทางเดียวกันแต่ละทีมต้องคิดเหมือนกันไปในทางเดียวกันครับอยากหนุนใจจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องมีความสามัคคีกัน ดังนั้นสำคัญมากนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่า ผมทำอย่างไรเมื่อผมเปิดโบสถ์ ปี สองสาม ปีแรกนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่แต่อีกสเกลหนึ่งอีกระดับหนึ่ง ผมเปิดโบสถ์ปีแรก เรามีประชุมเช้าวันอาทิตย์ ประชุมเสร็จเราก็กินข้าวด้วยกัน ที่บ้านผมโบสถ์ผมอยู่ที่บ้าน จัดที่ใต้ถุน พอกินข้าวกันเสร็จเราก็ออกไปที่สวนสาธารณะไปประกาศข่าวประเสริฐด้วยกัน ไม่ให้กลับบ้านนะครับ ไปประกาศ พอประกาศเสร็จกลับมากินข้าวเย็น นี่คนรุ่นแรกของผมนะ ยี่สิบคน อยู่กันทั้งวันเลย ประกาศเสร็จกลับมากินข้าวเย็นกินข้าวเย็นเสร็จไปในห้องรับแขก ไม่รู้ลมมาจากไหน ฮะ โอเคครับ พอประกาศเสร็จกลับมากินข้าวเย็นเสร็จนะครับก็ทำอะไรต่อครับ จับมานั่งสอนพระคัมภีร์ คราวนี้เรียกว่าสร้างสาวก เป็นเวลา สมาชิกผมยุคแรกสุดเนี่ยมีประมาณยุคแรกสุดประมาณสิบห้าคนยี่สิบคน ผมจะจับมานั่งสอนวิธีสร้างคริสตจักรวิธีทำกลุ่มสามัคคีธรรมวิธีติดตามคน อะไรต่างๆ ทุกเย็นวันอาทิตย์ถูกสร้างสาวก เพื่อเขาจะได้ ทำการรับใช้กับผมเป็น ถ้าไม่สร้างสาวกเราไม่มีทีม ทุกทีมต้องมีสาวก ทีมนมัสการก็ต้องมีสาวกที่เรียนรู้ลึกซึ้งในเรื่องการนมัสการ ทีมด้านอภิบาลก็ต้องเรียนรู้ลึกซึ้งเรื่องการอภิบาล ทีมเรื่องประกาศก็ต้องมาเรียนกันว่าจะประกาศยังไง ถ้าเรา จะให้คนรับใช้โดยไม่สร้างเขาไม่สอนเขาแล้วเขาจะทำเป็นได้ยังไง โบสถ์เล็กๆสบก็ต้องสอน เรื่องต่างๆ ถ้าพอโบสถ์ใหญ่ตอนนี้ผมอีกสเกลแล้วโบสถ์ผมมี สามสี่ร้อย คนผู้นำนมัสการเป็นคนฝ่ายวิญญาณเขาก็จะสอนทีมเรื่องเกี่ยวกับการนมัสการ สำหรับผมเนี่ยก็สอนแต่คนที่ดูแลดูแลลูกแกะเป็นพวกสบ เอเมนไหมครับ เมื่อวานนี้วันเสาร์อาจารย์ดาก็มีกลุ่มสามัคคีธรรมสอนพวกผู้หญิง อาจารย์ดาจะ make disciple หรือสร้างสาวกกับผู้หญิงส่วนผมนี่ก็สร้างสาวกทั้งหมดสามกลุ่มตอนนี้กลุ่มหนึ่งคือเป็นผู้ชายหมดเลยผู้ชายอเมริกันผู้รับเชื่อใหม่ได้ปีสองปีมาเจอกันผมที่ที่บ้านผมประมาณ หกเจ็ด คนสร้างสาวก อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มครอบครัวที่เป็นผู้เชื่อระดับกลางสร้างสาวก อีกกลุ่มหนึ่งเป็นพวกระดับผู้นำตอนนี้จะเปลี่ยนวันแล้วเป็นวันเสาร์ กินอาหารเที่ยงด้วยกันแล้วก็จับมาสร้างสาวกสอนแนะนำ ถ้าเราไม่สร้างสาวกนะครับคริสตจักรจะไม่ขยาย เพราะว่าทุกคนจะต้องมาพึ่งเราอยู่คนเดียว เราไม่มีตัวแทนเรา ไม่มีใครรับใช้เป็นนอกจากฉันคนเดียว ตอนนี้ผมสร้างสาวกที่สวิตเซอร์แลนด์สอนบ่ายวันอาทิตย์ที่นู่นก็คือหกโมงเช้าวันอาทิตย์ที่อเมริกา ผมกำลังจะ เปิดกลุ่มสร้างสาวกที่เยอรมนี วันเสาร์ตอนเช้าที่อเมริกาก็คือประมาณสองทุ่มที่เยอรมนี เห็นไหมครับทุกโบสถ์ผมต้องสร้างสาวกต้องมีการประชุมมีการสอนวิธีรับใช้พระเจ้าคือให้คนเหล่านี้มีความรู้สึกเลยว่า ฉันเป็นทีม ฉันถูกสร้างฉันจะเอาจริงในการรบครั้งนี้ ถ้าไม่มีการสร้างสาวกทุกคนก็มานั่งแปะ อยู่บนเก้าอี้เป็นลูกแกะ แปะแปะเขาแปะเขาแปะแล้วก็กินอาหารแล้วก็กลับบ้านไม่มีใครรับใช้พระเจ้าเป็นสักคนเพราะว่าก็เป็นลูกแกะนั่งกันไปเรื่อยๆ เขาก็ไม่รู้วิธีรับใช้เราต้องสร้างเขา การมีโรงเรียนพระคริสตธรรมก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสาวกเหมือนกันเอาจริงเอาจังอันนี้อีกระดับหนึ่งคือทำการบ้านต้องสอบผ่านได้คะแนนและได้ประกาศนียบัตรก็เป็นการสร้างสาวกอีกประเภทหนึ่งอเมนไหมครับอยากหนุนใจนะครับพี่น้องต้องสร้างทีม และเมื่อสร้างทีมเสร็จอยากหนุนใจผู้นำ ว่า อย่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า micro management ใครเข้าใจคำว่า micro management บ้างยกมือขึ้นไม่เข้าใจเหรอ micro แปลว่าเล็กๆน้อยๆรายละเอียดมากเกินไป ยุ้มหยิมยุ้มหยิมมากเกินไปใช่แล้วครับ สมมุติว่า เรามีทีมขึ้นมา แล้วเราบอกว่าเราจะทำ จัดงานปาร์ตี้สำหรับคริสต์มาสที่จะประกาศข่าวประเสริฐ สมมติท่านเป็นผู้นำการประกาศข่าวประเสริฐ พอ สร้างทีมขึ้นมาเสร็จ คุณรับผิดชอบเรื่องอาหาร คุณรับผิดชอบเรื่อง ดนตรีคุณรับผิดชอบเรื่องตั้งโต๊ะคุณรับผิดชอบเรื่องหาแก้วแก้วน้ำกระจานมา เรามาคุยกันเสร็จ จะทำอาหารอะไรรายงานเข้ามารายงานเข้ามา ปุ๊บหลังจากนั้นอย่าไปจุกจู้จี้จุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆกับคนที่ทำงานกับเรา ไปเช็คทุกอย่างไปยุ่งกับเขาทุกอย่างเพราะจะเสียกำลังใจทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่ไว้ใจเขา ผมเคยเจอโบสถ์นะครับ ที่ผู้นำเนี่ย คุณไปหาสถานที่ทำกลุ่มสามัคคีไปหาสถานที่ทำค่ายคุณไปดูซิว่าจะเอาใครไปรับอาจารย์หมอวรุณ แหมให้กันหมดเลยนะครับเรียบร้อยบริหารเสร็จ ปรากฏว่าวันสุดท้ายผู้นำเอากลับมาทำเองหมดเลย พวกทีมงานเขาหมดกำลังใจ ออกจากโบสถ์กันเป็นระเนระนาดเลยเพราะเขาเสียใจว่าผู้นำไม่ไว้ใจเขาที่จะวางใจเขาให้ดูเรื่องรายละเอียด ดังนั้นผู้นำเนี่ยจะต้องเมื่อฝากงานให้ใครและเข้าใจว่าจะทำอะไรขอรายงานมาว่าจะทำอะไรเสร็จเนี่ยจะต้องไว้ใจเขาและปล่อยให้เขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์นั้นและอย่าไปจู้จี้จุกจิกเรื่องรายละเอียดเอเมนไหมครับ อันนี้ผมเห็นมาแล้วนะครับที่มาเตือนเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้พี่น้องทำอย่างนี้เกิดขึ้น และในการ ทำงานรับใช้ร่วมกันในโบสถ์เนี่ยผมอยากจะอ่านอีกครั้งหนึ่งฟังดีๆนะครับ จะรับใช้กันยังไง พระคัมภีร์บอกว่า ให้รักกันอย่างเดียวกัน จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว เราต้องถ่อมใจ เห็นคนอื่นเขาดีกว่าเรา สำคัญมาก อย่าให้ใครคิดเห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเองฝ่ายเดียว แต่จงเห็นแก่ผลประโยชน์ของคนอื่นด้วย ผมอยากให้พี่น้องกลับไปอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ฟิลิปปีบทที่สองเนี่ยข้อหนึ่งสิบห้าอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่เป็นคุณลักษณะลักษณะชีวิตของผู้รับใช้พระเจ้าที่จะทำให้คริสตจักรเกิดผล เห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นถ่อมใจ ท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ มีน้ำใจ พาเขาไปเลี้ยงข้าวบ้าง ซื้อของขวัญให้เขาบ้าง อาเมนไหมครับช่วยเขาดูช่วยดูลูกให้เขา ถ้าเขา ติดธุระเอาเอาลูกมาฝากฉันเลี้ยงก็ได้ มีน้ำใจต่อกันและกัน อาจารย์ดาเก่งเรื่องนี้มากเลย ผมยอมรับเลยอาจารย์ดานี่เป็นผู้ที่มีน้ำใจมาก เก่งมากๆจริงๆเขาจะดูออกเลยนะให้อย่างนี้ทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ไวมากเรื่องการแสดงน้ำใจต่อคนอื่นผู้นำที่ดีต้องแสดงน้ำใจแต่คนที่รับใช้ร่วมกับเรา นะครับแล้วก็พูดต่อไป บอกว่าเป็นเหมือนพระคริสต์สิ คือถ่อมใจ พี่น้องครับพระเยซูถ่อมใจมากนะจากเป็นพระเจ้ามาเป็นมนุษย์ก็ถ่อมใจระดับหนึ่ง จากเป็นมนุษย์ไม่พอไปล้างเท้าสาวกล้างเท้านี่เป็นระดับทาสที่ต่ำที่สุดในระบบทาสในยุคนั้น ระดับที่สองถ่อมใจระดับที่สาม ยอมไปตายบนไม้กางเขน ว้าว ผมอยากจะหนุนใจจริงๆ ถ้าเราจะเป็นผู้นำที่พระเจ้าใช้และยกย่องเราให้มีการเจิมสูงๆเราต้องถ่อมใจมากๆเลย พระเยซูถูกยกขึ้นไป สามระดับถ่อมใจสามระดับถูกยกสามระดับระดับที่หนึ่งก็คือกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ระดับที่สองก็คือลอยกลับขึ้นไปบนสวรรค์ พระเจ้ายกขึ้นไปเลย ระดับที่สามคือนั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระบิดา ว้าว ผมเนี่ยต้องเช็คหัวใจอยู่ตลอดเวลาเลย ผมไม่อยากล้มลงในความเย่อหยิ่งจองหอนเลย เพราะว่าผมกลัวมากที่พระเจ้าจะเลิกใช้ผม ผมจะต้องรักษาใจอยู่ตลอดเวลาว่าถ่อมใจ เราไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็โดยพระคุณของพระเจ้า จริงๆที่เรามีทีมงาน ที่เรามีพี่น้องมาช่วยทำวิดีโอนักดนตรี เห็นนักดนตรีเมื่อคืนกับเมื่อเช้าเป็นพระคุณของพระเจ้า ไม่ใช่เราเก่ง เอเมนไหมครับ ที่เรามีโอกาสไปเปิดโบสถ์ที่ยุโรปเป็นพระคุณของพระเจ้า ที่เรามีพี่น้องในจังหวัดต่างๆเป็นพระคุณของพระเจ้าเราต้องถ่อมใจและเห็นแก่ประโยชน์ของพี่น้องอย่าวางวางกล้ามเป็นผู้นำใหญ่ฉันเดินเข้ามาเธอต้องรับใช้ฉันเธอต้องทำนี่ฉันฉันเนี่ยยิ่งใหญ่มากไม่มีนะครับเราทุกคนเป็นผู้รับใช้ และยิ่งถ่อมใจมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ และพระคัมภีร์บอกว่า จงทำสิ่งสารพัดโดยปราศจากการบ่น จะรับใช้พระเจ้าทั้งทีก็อย่าบ่นในทีมงานของเราไม่ใช่ไปบ่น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 ให้คนฟัง แล้วก็ปราศจากการทุ่มเถียงกันเมื่อกี้ผมสอนไปแล้วจำได้ไหมอย่าขึ้นเสียงด่ากันทุ่มเถียงกัน ผมเคยเข้าประชุมคริสตจักร ผมแบบนั่งกำหัวเลย เถียงกันขึ้นเสียงกันด่ากัน ในที่สุดผมบอกขอหยุดได้ไหมเราขอเริ่ม วัฒนธรรมใหม่ได้ไหม เริ่มเลิกตะโกนด่ากันเลิกขึ้นเสียงกันในที่ประชุมพูดกันแบบคนมีวัฒนธรรมหน่อยพูดกันนิ่มๆค่ะค่ะครับ พี่ดิฉันอยากขึ้นเสียงทุ่มเถียงกัน ดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกติเตียนเอเมนไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำในการรับใช้อีกประการหนึ่งสรุปหนึ่ง เราต้องมีทีมงาน สอง เราต้องสร้างทีมของเราโดยการสร้างสาวก ขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวนี้เรามีคำสอนในอินเทอร์เน็ตเยอะถ้าท่านไม่อยากจะมานั่งสอนเองเยอะก็ให้การบ้านไปเลยข้อแนะนำในการรับใช้ คำสอนเรื่องการนมัสการ ผมทำไว้แล้วอ่ะ ใครรู้บ้างประตูเปิดสวรรค์อ่ะ ผมเอาคำสอนเรื่องการนมัสการไปสอนในบอกว่ากุญแจเปิดสวรรค์ ถ้าท่านเคยฟังคำสอนผมจะรู้เลยรู้สึกจะมีสี่หรือห้าคำสอน กุญแจเปิดสวรรค์อันหนึ่งคือการนมัสการพระเจ้าผมสอนละเอียดมากเรื่องการนมัสการพระเจ้า นะครับ ผมเคยสอนแล้วเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสาวกเป็นคำสอนเก่าแก่เมื่อสิบกว่าปีมาแล้วสร้างสาวกยังไงเอาไปฟังสิครับถ้าอยากสร้างสาวกเป็น นะครับมีคำสอนเยอะมาก ไปศึกษาไปอ่านไปค้นคว้าและเอามาสอนพี่น้องในทีมต้องสร้างสาวก ประการที่สี่ต้องสร้างความสามัคคีคิดไปในทางเดียวกัน มีนิมิตหมายเดียวกัน และประการที่ห้าระวังลักษณะชีวิตอย่าทุ่มเถียงอย่าเย่อหยิ่งจองหองอย่าเห็นแก่ตัว แต่ว่าเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น และอย่าไมโครแมเนจเมนต์ ให้ธุระเขาไปแล้วไว้ใจเขาเขาทำผิดพลาดไม่เป็นไรหนุนใจต่อไปแต่อย่าไปดึงกลับมาเพราะเขาจะท้อใจเอเมนไหมครับ นั่นเป็นข้อแนะนำอีกประการหนึ่งที่ผมอยากจะฝากพี่น้องไว้ในการรับใช้ ครับสรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณอีกครั้งครับที่ฟังคำสอนจนจบนะครับขอพระเจ้าเทพระพรพระคุณความโปรดปรานและสติปัญญาการเจิมลงสู่ชีวิตของพี่น้องมากๆนะครับและผมเชื่อว่าพี่น้องจะออกไปเกิดผลมากมายเป็นตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้เป็นแสงสว่างและเกลือของโลกและเมื่อคนอื่นเห็นพี่น้องเขาจะบอกว่ายอดเยี่ยมสวรรค์มาตั้งอยู่เพราะคุณมาที่นี่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและพบกันในคำสอนครั้งต่อไปครับ
Shine a light in this world.